สวัสดีค่ะ กับบรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮากับพามาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เช้าๆของวันนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พี่น้องคะมาจอบพระอาทิตย์ขึ้นนะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องคะนี่ พระอาทิตย์ก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้มัดข้าวค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ พากันมัดข้าวเนาะ โอ้ย มันเย็นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอิหยังมันก็คล่องเนาะ อืม โอ้มีฮอดหนองน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะ หนองน้ำมาจอบดูพระอาทิตย์ขึ้น ค่ะ เพิ่นก็พากันมัดข้าวยามมื้อเช้าก็มีเด้อค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ขอดูพระอาทิตย์ขึ้นหน่อยนะคะ ไวอยู่เดะพี่น้องเนาะเวลาก็ได้ เรายืนเบิ่งพระอาทิตย์ก็คราวเดียว ฟึบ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 ขึ้นนะพี่น้อง เช้าแล้วก็สวยสวยแล้วก็ค่ำ เป็นอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องอืมงามไหมคะ พระอาทิตย์นี่ก็แปลกเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยพลังหลายเนาะค่ะเนาะ ความสว่างนี่หลายคักหลายแน่เนาะ เฮ็ดให้โลกเราสว่างได้หนูก็เงิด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 ค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นคำถามแต่น้อยน้อยเนาะ พระอาทิตย์สิตกดินแล้วเพิ่นว่า <laughs> คิดว่ามันตกลงไปเด้อพี่น้อง ความคิดแต่น้อยน้อย บ่ได้ว่ามันหมุนเด้อพี่น้องคิดว่านั่น พระอาทิตย์ไปนอนบ่ได้คิดว่าอ้อมไปโลกอื่นเด้อพี่น้องคิดว่า เพิ่นนั่น อั่น ยามเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ขึ้นแต่ว่ายามเพิ่นลงก็เข้าใจว่า ตกลงไปข้างล่างน่ะลึกลึกพี่น้อง หนูเคยคิดแต่น้อยน้อยว่าคันย่างไปนั่นไปสุดพู้นคือสิตกวืบลงไปเลยเนาะ ตอนน้อยน้อยหนูคิดจั่งซี้หนูเลยย้านค่ะพี่น้องหนูบ่กล้าไปให้มันสุด คิดอยู่คันย่างไปมันสุดแล้วสิบ่ตกลงไปลึกลึกบ่ล่ะ ความคิดเด็กน้อยก็แปลกแปลกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไดค่ะงามบ่ค่ะในบรรยากาศยามเช้าๆอยู่ท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะกำลังสิออกไปหานึ่งข้าวค่ะพี่น้องนึ่งข้าวแล้วจั่งสิกลับเข้ามาใหม่ค่ะกลับเข้ามาเกี่ยวข้าวเห็นพระอาทิตย์ขึ้นงามก็เลยอยากให้เห็นนะพี่น้องเนาะมีความสุขเลยพี่น้องค่ะยืนเงียบๆเนาะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสำบายเพราะว่ามันอีหยังสิงามปานใดเพิ่นก็สอนว่าไม่มีอะไรงามไปกว่าพุทโธพี่น้องค่ะพุทโธนี่ก็คือเพิ่นก็สอนมาจั่งซี้นะพี่น้องเนาะว่าสิไปไสเฮาอยู่ก็ไปเฮาจากไปก็ไปไปนำตลอดนะพี่น้องเนาะก็เป็นวิธีการปฏิบัติธรรมเดะอันของครูบาอาจารย์นะคะเนาะเฮาก็รักษาไว้แล้วก็เฮ็ดกับตัวเจ้าของก็เกิดผลดีคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะบุญก็รักษาตอนนี้ก็แจ้งขึ้นคักขึ้นคักขึ้นแล้วเบ้ยพุ่นน่ะอืม เจ้เปิ้ลสายฮาก็อธิษฐานเด้อพี่น้อง อธิษฐานกับดวงพระอาทิตย์เนาะ ก็ขอให้นำชื่อเสียงของเจ้เปิ้ลสายฮานี่ไปรอบโลกเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่หม่องใดบ่อนใดก็ขอให้ฮักให้แพง ให้เขามาติดตาม เจ้เปิ้ลสายฮาพี่น้องทั้งสองช่องเลยเด้อพี่น้องค่ะ อีกช่องใหม่ก็เจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้นำพี่น้องเด้อค่ะ ก็ ก็ขอให้พี่น้องน่ะก็แม่นเบิ่ง เอ่อช่องใหม่ของเจ้เปิ้ลสายฮาก็เมตตาสงสาร เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อสิได้ชั่วโมงคนฟัง สี่พัน ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ขอให้ครบ หนึ่งพัน ไวๆพี่น้องเข้าไปติดตามเด้อพี่น้องก็สิได้มีโฆษณาก็สิได้สร้างรายได้ได้จักเที่ยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ งามล่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดสวยงามอลามตา เอาก็หอบเอาพลังนะพี่น้องสู้ๆสู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะ พลังชีวิต ค่ะ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็บ่รู้แต่ว่าเจ้เปิ้ลก็เห็นอิหยังก็มักอธิษฐานเด้อพี่น้อง ค่ะ สิ่งที่ว่าอัศจรรย์ ก็มักอธิษฐานเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นเนาะค่ะเนาะกำลังจะกลับบ้านไปนึ่งข้าวเห็นพระอาทิตย์งามก็โอ้บ่ได้คิดฮอดแต่ เอฟ ซี ย้านบ่มีแนวเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากให้เบิ่ง เพิ่นบางเที่ย เอฟ ซี ก็เพิ่นก็บอกว่าอยู่เมืองนอก บ่ค่อยได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นหมอกหลายค่ะพี่น้อง ก็เลยเก็บเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นผูกพันพี่น้องเอ้ยคิดฮอดแต่ เอฟ ซี คิดฮอดแต่สิเฮ็ดคลิป แต่ละมื้อค่ะ ฟังนำเวียกก็ฟังแหน่บ่ฟังแหน่พี่น้องเอ้ย ถึงอยากเฮ็ดโทรศัพท์เฮ็ดได้แล้วก็แล่นไปเกี่ยวข้าว ค่ะแล่นไปเกี่ยวข้าวแล้วก็แล่นมาเฮ็ดโทรศัพท์นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้น ในบรรยากาศของทุ่งนา นั่นก็มีคนก้มมัดข้าวอยู่ไวไวอยู่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น ก็มัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ด แสดงว่าอยู่นี่เพิ่นก็เกี่ยวมือเนาะพี่น้องนี่ จั่งได้มัดข้าว อืม ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เอ้ย พี่น้องคะ ข้าวเพิ่นก็งามงาม คันข้าวล้มนี่สิอยากเกี่ยวยากยากแหน่พี่น้อง อ่ะ เอาจักคราวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พู้น ทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวเหลืองอร่ามงามตา ช่วงนี้เป็นหน้าข้าวอีหลีพี่น้อง หน้าเกี่ยวข้าว เบ้ย งามคักงามคักพี่น้อง ยังมางามคักงามแน่แท้ หนองน้ำก็มี เอ้ยเนาะ นี่คือสิมีปลาอยู่ดอกพี่น้องขานี่ อืม มึงเนี่ย บรรยากาศพาเขามาชมนะพี่น้องเนาะ เห็นอิหยังบ่ได้ก็อยากให้พี่น้องเห็นนำ บางคนก็ติดโควิดมาบ้านเฮาบ่ได้ ก็เห็นบรรยากาศจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดเรือนฮอดซานพี่น้องเอ้ย เอาใจซอย สู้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 เด้อพี่น้องเด้อค่ะ เอาใจซอยหลายๆค่ะ คิดฮอดเฮาก็โทรศัพท์มาหาเนาะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่อยู่โทรทางไลน์ เอ้ย มาหม้องนี้แฮ่งงามคักพี่น้อง มีปลาขอนบ่นี่ เพิ่นใส่ปลาตัวพี่น้อง ดักปลา ปลาบ่แล่นขึ้นแน่บ่นี่ เป็นพะแยงเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอาอันนี้มากั้นไว้ให้ปลาแล่นขึ้นบ่นี่ มีรอยหักอันหญ้าหักอิหยังพร้อม นี่เห็นบ่พี่น้องคะงามเนาะ ก็สิเลี้ยงปลาอยู่เดะนี่เนาะ มีสระน้ำก็ดีนะคะพี่น้องเนาะ อยู่ทุ่งนา เฮาก็เลี้ยงปลาเกี่ยวข้าวแล้วก็ลงเล่นน้ำ ร้อนอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศบางเที่ยก็ร้อนก็เอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้อง เอาเงียบให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักคราว ค่ะพี่น้องบัดนี้ก็มาเบิ่ง นี่ก็เป็นต้นบักค้อใหญ่พี่น้องโอ้ยคันมีหมากคือสิดกคักเนาะ พี่น้องคือสิรู้จักอยู่ดอกหมากค้อถ้าคนไทยก็สิเป็นหมากค้อรสชาติมันสิส้มๆหมากเป็นพวงเป็นพวงกินส้มนี่แซ่บขนาดพี่น้องขามาบีบกินใส่กับน้ำปลากับบักพริกพู้นน่ะเบิ่งข้าวเพิ่นเอ้ยสะออนเนาะ มีแต่รวงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ อืม แฮ่งถูกแสงพระอาทิตย์ก็แฮ่งงามแล้วพู้นพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยเหลืองอุ้ยหุยค่ะ มาพี่น้องมาบาดนี้เอาละสิไปนึ่งข้าวแล้วค่ะ ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้นำเป็นให้นำแน่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ